ปะวันนี้เราจะมากลึงงานเพลาคลิปที่ผ่านมาที่ได้กลึงเกลียวซ้ายไว้ จะเอามาใช้ยันสูตรในงานนี้ สาเหตุก็ต้องการจับงานยาว ส่วนรูก็ทำเกลียวไว้แล้ว แต่ดันเป็นเกลียวซ้าย M12 นะสิ ก็เลยต้องไปกลึงโบลต์เกลียวซ้ายเพื่อมาใช้ยันสูตรในงานนี้ งานยาวลักษณะนี้ผมใช้ตัวประคอง 3 ขา และใช้ไดอันเกตเพื่อใช้ตั้งศูนย์งาน หรือจะเรียกตัวนี้ว่ากันสะท้านก็ได้ เหมาะสำหรับงานยาวกันสะท้านกันแอ่น ใช้เวอร์เนียร์ปากยาว วัดขนาดความยาวชิ้นงาน กับด้านชิ้นงาน กลึงปลอกเปิดผิวเช็คหัวท้าย วัดขนาดชิ้นงาน เป็นอันเสร็จสิ้น เหลือทำร่องลิ่ม เจอกันในคลิปหน้า ไปแล้ว ขอบคุณที่ดูเว้ย